ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินชาแนลเช่นเคยครับผม พ้อกันกับบรรยากาศยามแลงๆ ครับผม มื้อนี้อ้ายชัดก็ไปหาซื้อของเก่าคือเก่าครับผม เนี่ยมาทักทายส่งกำลังใจให้พี่ให้น้องสู่ผู้ทุกคนครับผม เป็นกำลังใจกันสู้ต่อไป <sighs> ผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วครับผม ก็ได้เต็มรถอยู่ครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับผม บรรยากาศยามแลงครับ นี่นะครับผม มื้อนี้ก็อ้ายชัดก็โชคหมานอยู่ครับ ได้ตู้ซักผ้าครับ ตู้เย็นครับผม ได้เครื่องตัดหญ้า ได้ล้อรถสี่วงครับ สามวง สี่วงครับผม ได้ขวด ได้พลาสติก ได้ขวดพลาสติกครับผม มื้อนี้ก็ได้ถังสเปรย์ฉีดยาครับผม ถังสเปรย์ฉีดยา ได้คอกรถสแตนเลสครับผม คอกเตี้ยครับ ได้เศษเหล็กครับผม ก็ถือว่าหมานครับผม เครื่องซักผ้ากับตู้เย็นก็สภาพสวยงามครับ กะว่าจะเอาไปปล่อยต่อครับผม บ่รู้สิได้จักบาท พอสิได้กำไรดอกครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าหมาน ได้ขวดอยู่ประมาณ 300-400 300-400 โลครับผม แล้วก็พลาสติกได้นิดเดียวครับผม นอกนั้นจะเป็นเศษเหล็กของแกะหลาย ส่วนหลายครับผม โอเคครับผม ผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วครับผม ตอนนี้อ้ายชัดกะกำลังสิกลับบ้านครับผม เมื่อหันนี่ลูกค้าโทรมา ให้ไปเอาคอกสแตนเลสแล้วก็เลยต้องแล่นย้อนคืนมาหนองกระทิงครับผม ก็เลยไปนี่ก็จิไปบ้านนายาวครับผม ไปกลับบ้านนำกันครับผม Let's go ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณที่ลอยคอ เอ้ย
เดินทางกลับบ้านแล้วครับ ผ่านไปอีกหนึ่งวันแล้วครับผม มื้อนี้ซื้อของกะได้ขวด ได้กระดาษ ได้พลาสติกครับ ได้เศษเหล็ก เศษเหล็กกะหลายอยู่ครับผม รวมๆ แล้วได้ตู้เย็น ได้เครื่องซักผ้า เบิดเงิน 3,000 ครับผม 3,000 เบิด 3,000 ครับ ประมาณนี้ครับ มาเดินทางกลับบ้านนำกันครับผม ผ่านไปอีกวันแล้ว ลงเขาครับผม <laughs> เสียวมากเลยรถลงเขานี่ รถหนักซ้ำครับ เบิ่งบรรยากาศระหว่างทางไปพร้อมๆ กันครับ พระอาทิตย์ก็ได้ลับขอบฟ้าเป็นที่เรียบร้อย ก็ไปได้เกียร์ละ 40 ครับผม 40 50 บ่ถึง 50 ดีหรอกครับ รถมันหนัก คลานไปครับผม ไปพ้อกันอยู่บ้านครับ ท้องฟ้ามืดแล้วครับผม ดาวบ่มีจักดวงครับ ว่าแต่มาฮอดบ้านครับผม ลงของเรียบร้อยครับ เปิดฝากระโปรง ระบายความร้อนครับผม อ้ายชัดก็ได้ลงของเรียบร้อยครับ ของที่ได้มามื้อนี้ก็จะเป็นขวดครับ ภาพอาจจะมัวๆ จักหน่อยเด้อครับผม เพราะว่ามันเป็นช่วงกลางคืนครับ ในรถของเล่นเด็กน้อยมาแกะ ได้มาหลายอย่างครับผม ได้ล้อรถ 10 ล้อมา คากระทะเหล็กมาครับผม ได้ถังฉีดยาครับ มันมองบ่เห็นครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับ ผ่านไปอีกมื้อหนึ่งครับผม กับการเฮ็ดอาชีพของเก่าของอ้ายชัดครับผม ถามว่าเมื่อยบ่ มันก็เมื่อยแหละครับ บ่มีผู้ใดว่าบ่เมื่อยดอก เฮ็ดทุกอาชีพแหละครับผม ถ้าเฮาเฮ็ดบ่อยู่บ่ยาบ่ถอย ก็พอได้มีเงินใช้หนี้ใช้สินเขาอยู่ครับผม อย่างมื้อนี้อ้ายชัดก็ฟลุกก็หมาน อ้ายชัดก็ได้เครื่องซักผ้ากับตู้เย็นครับผม อ้ายชัดก็ได้ไปปล่อยต่อแล้วครับ ปล่อยให้ร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ซ่อมพวกทีวี โทรทัศน์ พัดลมพวกนี้นะครับผม อ้ายชัดก็ปล่อยไปแล้ว ก็เอากำไรเล็กน้อยครับผม พอได้ค่าน้ำมันคืนมื้อนี้ ไอ้กำไรก็อยู่ในสิ่งของพวกขวด พวกพลาสติก พวกเศษเหล็กกับของแกะไปครับผม แต่ว่าอันเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าก็พอได้ค่ากับข้าวครับ กับค่าน้ำมันอีก 300 ก็ถือว่าโชคหมานอยู่มื้อนี้ การเฮ็ดอาชีพของเก่ามันบ่ง่ายครับ อ้ายชัดก็เฮ็ดมาโดนละ เฮ็ดตั้งแต่มาปี พ.ศ. 61 ครับ เฮ็ดส่วนโตครับ เฮ็ดใช้หนี้ใช้สินของเจ้าของเอง เฮ็ดใช้หนี้ใช้สินของตัวเองครับผม พ่อกับแม่เพิ่นก็เฮ็ดต่างหาก แต่กี้สมัยเรียน ม.1 ถึง ม.6 อะ บ่ทันได้มีหนี้มีสินก็หาพอได้เงินไปโรงเรียนครับ เสาร์อาทิตย์ครับ ไปหาของเก่ากับพ่อกับแม่ พอเรียนจบมาก็ไปเข้าโรงงาน เข้าโรงงานก็แม่นนอนดึกลุกเช้าครับ โรงงานก็เฮ็ดมาแล้ว บิ๊กซี โลตัสก็เฮ็ดมาแล้วครับผม เป็น รปภ. ก็เป็นมาแล้ว มันเฮ็ดโรงงาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันเมื่อยครับ ก็เลยว่า เออ เฮามีประสบการณ์การเฮ็ดอาชีพของเก่า ก็เลยลองมาสัมผัสครับผม ลองมาสัมผัส มาเฮ็ดอาชีพของเก่า มันก็เฮ็ดมา 3 ปีกว่า มันก็พออยู่ได้ครับผม โอเคครับผม ลงของเสร็จเรียบร้อยครับ มื้อเช้าอ้ายชัดก็สิได้ขึ้นขวด ขึ้นขวดตรงนี้ครับ ไปส่งสนามชัยเขตครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าอ้ายชัดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับผม ถ้าอ้ายชัดก็บ่ได้มีหยัง อ้ายชัดก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัด ขอให้พี่น้องสู่ผู้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม ร่ำๆรวยๆ เงินทองไหลมาเทมาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าแล้วครับ มักอะไรถึกใจก็แชร์ให้ช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินแหน่เด้อครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ